ในขณะนี้ได้ไหม
คือสำหรับผมมันเป็นเวลาที่สังคมต้องร่วมมือกันนะครับ อย่างกรณีนี้มันก็เป็นที่เรื่องที่ชัดนะครับว่าพวกเราเอกชนคนละไม้คนละมือก็สามารถทำงานให้กับสังคมได้ ถ้าเราจะทำเครื่องอย่างนี้จริงๆก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ต้นทุนเครื่องหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หกแสนกว่าบาทเนาะไม่รวมค่าแรงไม่รวมกำไรนะครับ ซึ่งบริษัทเอกชนนะครับ ก็สามารถร่วมกันได้เป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของพวกเรา ซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วคนที่มาติดต่อพวกเราเนี่ยคือศิษย์เก่าของวิศวะจุฬานะครับ ซึ่ง ศิษย์เก่าวิศวะจุฬามาติดต่อพวกเรานะครับ ผมก็ติดต่อทางเครือข่ายที่ผมรู้จักรวมถึงทางบริษัทจรุรัตน์เอนจิเนียริ่งแล้วก็มาช่วยกันได้ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่พวกเราสามารถทำกันได้เป็นเอกชนสามารถคนละไม้คนละมือ ในภาวะที่เป็นวิกฤตขนาดนี้เราร่วมแรงร่วมใจกันได้นะครับ แสดงความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันให้กับสังคมเห็นนะฮะ
นั่นหมายความว่าไม่เพียงแค่ยี่สิบเศรษฐีเท่านั้นใช่ไหมคะคน
ทุกคนทำได้ฮะคนละไม้คนละมือนะครับ คุณคุณท็อปเองเนี่ยก็ก็เป็นผู้บริหารของบริษัทเอกชนธรรมดาซึ่งพอผมขอไปปุ๊บก็ไม่ไม่ปฏิเสธแล้วก็ทำงานอย่างแข็งขัน ผมคิดว่ามันเป็น จะเรียกว่าไงดีอะเป็นสปิริตของสังคมไทยเนาะในช่วงเวลาที่มันยากลำบากเนาะต่างคนก็ต่างทำอะไรที่มันถ้าเราทำกันได้ก็ช่วยกันนะครับ
แล้วอย่างกรณีที่ทางนายกก็ใช้วิธีส่งจดหมายถึงมหาเศรษฐีตรงนี้มันจะช่วยฟื้นฟูหรือกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากนี้หรือว่าแก้ไขปัญหาช่วยเหลือประชาชน
อ๋ออันนี้อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ อันนี้ผมไม่รู้ผมผมไม่ได้ติดตามเลยครับเรื่องนี้ครับ
แต่หนึ่งในรายชื่อนั้นมีคุณแม่ของคุณธนาธรด้วย
โอ้ไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับ ผมไม่ทราบเลยว่าว่าคุณแม่ได้รับจดหมายหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบฮะ
แต่ว่าเห็นล่าสุดคุณแม่ก็ออกไปกับการมอบเงินช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีกระแสหลายหลายมุมมองมาก
อันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณของของของคุณสมพรไปนะครับ ผมไม่ได้ผมไม่ได้แกไม่ได้ปรึกษาผมด้วยนะครับ แก <laughs> ดังนั้นอันนั้นแกก็ทำของแกนะครับ ในนามเลยที่ผมอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ว่าพวกเราจะไม่ว่าพวกเราจะ เอ่ออยู่ที่ไหนในสังคมนะครับ เรารับผิดชอบต่อสังคมได้คนละไม้คนละมือมันช่วยกันได้ฮะ ก็ถ้ามีคนมีความต้องการนะครับ คือผมเนี่ยพยายามคือทำอย่างโปรเจกต์เนี้ยคุยกับโรงพยาบาลเยอะมากนะฮะผมไม่กล้าที่จะออกแบบอะไรเอง ไม่กล้าที่จะเอ่อทำอะไรเอง โดยที่ไม่ได้ปรึกษากับทางผู้ใช้ เพราะมันเป็นเรื่องของสาธารณสุขที่อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตของคน ดังนั้นถ้าโรงพยาบาลไหนมีอะไรก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าถ้ามานั่งคุยกันแล้วเราได้รับความต้องการจริงๆ เราก็สามารถช่วยในการออกแบบได้นะครับ ดังนั้นเราเปิดนะฮะถ้ายังมีโรงพยาบาลไหนยังมีอุปกรณ์อะไรที่มากกว่านี้อีกนะครับ เราก็เปิดที่จะศึกษาร่วมกันนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือความต้องการของผู้ใช้ฮะเราต้องเข้าใจความต้องการของผู้ใช้ให้ได้ว่าความต้องการของผู้ใช้คืออะไรนะครับ เพื่อที่จะออกแบบทางวิศวกรรมให้ตอบสนองกับความต้องการของผู้ใช้ให้ได้ ก็คือมันต้องรักษาสมดุลนะฮะรักษาสมดุลระหว่าง การดำเนินการทางเศรษฐกิจนะครับกับการหยุดยั้งการแพร่ระบาดนะครับถ้าจะหยุดยั้งการแพร่ระบาดด้วยมาตรการกึ่งเปิดกึ่งปิดหรือ semi lockdown ต่อไปต้องเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบ นะครับส่วนถ้าเกิดว่าจะเอ่อเริ่มเปิดเริ่มคลายนะครับอาจจะใช้โมเดล semi lockdown คือปิดกึ่งเปิดกึ่งปิดแล้วก็คลายแล้วพอตัวเลขมันขึ้นอีกรอบก็กึ่งเปิดกึ่งปิดอีกรอบแล้วก็คลายนะครับซึ่งการคลายแต่ละรอบรัฐบาลต้องทำให้มั่นใจว่า ด้านสาธารณสุขมีการเตรียมการที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมทุกครั้ง ในช่วงเวลาที่ล็อกเนี่ยมันต้องเตรียมยาเตรียมเครื่องมือการแพทย์เตรียมบุคลากรทางการแพทย์นะครับดังนั้น ล็อกคลายล็อกคลายก็เป็นโมเดลหนึ่งที่สามารถทำได้หรือจะ semi lockdown ต่อไปแต่ต้องเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบแต่อย่างไรที่สุดนะครับผมต้องบอกว่า ฝากไปถึงรัฐบาลนะฮะการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการกึ่งเปิดกึ่งปิดเนี่ยซึ่งคนโอ้โห ผมลงพื้นที่ไปดูมาเองคนมันเดือดร้อนจริงๆนะครับอดตายกันหมดนะฮะอย่าให้ประชาชนอดตายอย่าให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับอันนี้ผมว่าเอ่อเอ่อฝากให้ถึงรัฐบาลนะครับ โอเคครับทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้หนึ่งเราเห็นยังไงเรื่องของพรกที่ออกมาหนึ่งล้านล้านที่มีข้อสังเกตหรือข้อแนะนำอะไรไหมคะ
เดี๋ยวคงคงต้องพูดเดี๋ยวไปเรื่องนี้ก่อน แต่แต่เรื่องนี้